สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละลาไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการนั่นเองนะคะ เจ้าของร้านรีวิวเองเลย และวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าครอบครัวใหญ่นะคะ หรือลูกค้าที่จะเอารถไปทำเป็นรถเช่านะคะ ครอบครัวที่เยอะๆ ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด เพราะว่าวันนี้การมีรถ rare item ราคาพิเศษมานำเสนออีกแล้ว นี่เลยค่ะ Hyundai H-1 นะคะ Elite นะคะ ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นกระจังหน้าตั้งแล้วนะคะ และสำหรับที่การบอกว่า rare item นั่นก็คือ คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ บอกไม่ผิดนะ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่หารถสวยไมล์น้อย สภาพป้ายแดงแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้การพูดได้คำเดียวว่ามันใหม่มากๆเลยนะ แล้วราคาก็ต้องพิเศษเพราะวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์ที่ดูคลิปนี้นะคะ การลดทันที 30,000 บาท เหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห ลูกค้าได้รับรถสวยในราคาที่พิเศษมากๆ อย่าช้านะ เพราะว่ารุ่นนี้โฉมนี้ไปไวมากๆ และการมีแค่คันนี้คันเดียวนะคะ ที่สภาพใหม่ๆ สวยๆ กิ๊บๆ แบบนี้นะคะ และสำหรับโปรโมชั่นพิเศษที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือสำหรับลูกค้าออนไลน์ หรือว่าลูกค้าที่เข้ามาดูรถหรือจองรถกับเรานะคะ การลดเพิ่มทันทีอีก 10,000 บาท บอกเลยว่าลูกค้านะคะ จะได้รับรถสวยและส่วนลดพิเศษ 10,000 บาทกันเลยนะคะ และส่วนลดไม่พอของแถมขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะ การบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้นะคะ การไม่บวกแวต 7%นะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ แล้วก็ขับรถกลับบ้านได้เลย เอาน้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์การบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนสบายๆเพียงแค่ 15,000 บาทต่อเดือน สูงสุดเอาไปเลย 7 ปีและดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นพิเศษมากๆ เพียงแค่ 3.79% เท่านั้น การบอกเลยว่าสูสีกับป้ายแดงเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์การบอกเลยว่ามันง่ายมากๆ นั่นก็คือการจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านเลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามานะ ดูรีวิวสวยๆหล่อๆอยู่ที่บ้านเลยนะ การจะเอาไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้ทันที ลูกค้าจะเข้ามารับรถที่บ้าน หรือให้การส่งก็ได้นะคะ การส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีก บอกเลยนะคะ ว่าซื้อรถร้านไลออนคาร์มีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ ฟรี VAT 7% สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ก็โอ้โหฟรีดาวน์ฟรีเซ็นเอกสาร ฟรีส่งนะคะ อยากจะได้อะไรฟรีๆเข้ามาคุยกับการได้เลยอ่ะเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะสวยอย่างที่การบอกหรือเปล่านะคะ และการต้องขอย้ำนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ แล้วอยากได้รถไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆ rare item แบบนี้ฟังคลิปนี้เลยนะคะ การจะรีวิวให้ดูทั้งหมดว่ารถสวยๆ สภาพเป็นยังไงนะคะอ่ะเข้ามาดูเลย อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นโฉมของ Minor Change และเป็นโฉมของกระจังหน้าตั้งแล้วนะคะ โฉมที่ขายดีที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ และสำหรับสีนะคะ การต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะจะเป็นสีเทานะสีเทาเนี่ยเขาจะลงในเล่มทะเบียนนะคะ แล้วคันนี้นะคะจะเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ แต่เวลาที่เราคุยกันก็จะเราอาจจะคุยกันว่าเอ้ยเป็นสีบรอนซ์นะคะ หรือสีบรอนซ์สว่างอะไรแล้วแต่ลูกค้าเรียกได้เลยนะคะ แต่นะสำหรับความสวยของสีการให้ไปเลย 97-98% บอกเลยว่าสีเดิมๆ ไม่ได้มีการสาดสีทั้งคันนะ อันนี้สีเดิมๆเลย สภาพสวยๆ แบบนี้นะคะ และนี่ตัวแม็กการให้ดูเลยดีกว่านะ แม็กจะเป็นแม็กลายของเขาเลยนะคะ แม็กรุ่นนี้นี่สวยมากจะเป็นโครเมียม แล้วยางจะเป็นยาง Bridgestone ปี 2022 กันเลย โอ้โห ยางใหม่อีกแล้วนะคะ รถสวยๆก็ต้องคู่กับยางใหม่ๆนะ แล้วกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้จะมีกันสาดแล้วด้วยนะคะ นี่ไล่มาเลยนะคะ โอ้โห สภาพสีนี่คือสวยมาก ริ้วรอยอะไรคือน้อยมากๆ การต้องบอกก่อนว่าสำหรับลูกค้าที่ดูสีนี้อยู่นะคะ สีนี้เนี่ยมันจะได้ 1 ความหรูหรานะคะ แล้ว 2 ก็คือเป็นสีที่ใหม่อยู่ตลอดเวลาไม่เก่าไม่อะไรแล้วริ้วรอยมองไม่ค่อยเห็นนะคะ การเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบสีนี้มากๆ เพราะว่าดูแลง่ายนะคะ ไม่ต้องล้างเยอะนะคะ เพราะการขี้เกียจล้างรถบ่อยๆนะ ใช้สีนี้คือบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Elite หรือตัวรองท็อปของ 11 ที่นั่งนั่นเองนะคะ แล้วเปิดง่ายมาก นี่มันจะดีดขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ นี่ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆ ฝากระโปรงหลังไม่มีไขเลย โอ้โห นี่การแบบไล่ให้ดูเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คอะไรต้องเป็นแบบนี้ แล้วภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังทั้ง 11 ที่นั่งนั่นเองนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะคันนี้ที่การบอกว่าใหม่ลูกค้ามาดูตรงนี้เลย การให้ดูตรง ที่ปิดลูกค้าไม่มีรอยเลยเชื่อไหมคือปกตินะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้ารถใช้งานเยอะใช้งานหนักนะริ้วรอยจะเยอะ แต่นี่คือแทบไม่มีริ้วรอยเลยลูกค้าใช้งานยังไงเนี่ยและส่วนเบาะนะคะ เวลาที่เราจะไว้ของนะคะ นี่ยังห่อพลาสติกอะไรอยู่เลยนะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนนะคะนี่เลื่อนไปได้เลยนะคะ สามารถไว้ของไว้อะไรได้เลยนะคะ นี่ตรงแบบว่ารางเลื่อนอะไรนี่พลาสติกสีฟ้าๆนี่คือยังห่ออยู่เลยนะคะ ลูกค้า คืออันนี้การบอกเลยว่ารถเนี่ยสภาพใหม่มากนะคะ ถ้าถามการนะคะว่าเฮ้ยถ้ามองไปอย่างเงี้ยแล้วใหม่มากใช่เลยนะคะนี่เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่านะ ว่าคันนี้จะใหม่ขนาดไหนการอยากรีวิวข้างในให้ดูแล้วไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกการพูดได้คำเดียวว่าสภาพใหม่มากๆนี่พวกที่กันความร้อนพวกอะไรยังห่อพลาสติกอยู่เลยนะคะ ลูกค้าและเดี๋ยวการจะเริ่มรีวิวทีละอย่างเลย เริ่มต้นกันด้วยเบาะดีกว่านะ เบาะจะเป็นเบาะหนังทั้ง 11 ที่นั่งเนี่ยข้างหน้าจะสามารถนั่งได้ 3 คนหรือว่า 2 คนก็ได้ สามารถที่จะเอาขึ้นได้เลยนะคะนี่พลาสติกอะไรยังห่ออยู่เลย ดูตรง ในส่วนของประตูนะคะนี่การให้ดูเลยนะคะ สภาพใหม่กิ๊บเลยนะคะ ไล่มาเลยนะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านั่นเองนะคะนี่คอนโซลอะไรคือใหม่มากนะคะ แล้วนะคะในส่วนของหน้าจอ อันนี้การต้องบอกก่อนว่าหน้าจอเนี่ยจะติดเพิ่มนะคะ จะมีหน้าจอหน้าแล้วก็หน้าจอเพดานนะคะนี่ติดอย่างดีเลยนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนั่นเอง จะมีในส่วนของ ใส่ CD ก็ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์มือถือหรือ Navigator ระบบนำทางก็ได้นะคะโอ้โหส่วนแอร์นะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์แยกด้านหน้าและด้านหลังนี่แอร์หลังจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับเองได้เลยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง นี่นะคะคือหน้าจอหน้าปัดนี่ไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะรถใช้น้อยสภาพสวย ส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ดูโลโก้เลยลูกค้านี่พลาสติกยังห่ออยู่เลยนะคะ โลโก้ฮุนไดแล้วก็อันนี้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปิดโหมดอะไรตรง จอทางด้านซ้ายมือนั่นเอง ส่วนนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วด้วยมีเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ นี่นะคะคือเอกสารคือคู่มือนะคะโอ้โหบอกว่าเลยว่ามาเป็นกระเป๋าเลยลูกค้านี่นะและสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การขอย้ำเลยนะคะพิเศษอีกแล้วนะคะ เพราะคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดเท่านั้นนะคะ การมีประกันป1ของธนชาตประกันภัยเกือบ 1 ปีเต็มนั่นก็คือหมดเดือนกรกฎาคมปี 67 นั่นเองนะ บอกเลยว่าลูกค้าซื้อสดเอาประกันไปเลยเกือบ 1 ปีเต็มนะคะ ราคานี้คือเกือบ 20,000 บาทนะคะโอ้โห บอกเลยว่าพิเศษมากอ่ะเดี๋ยวการพาไปรีวิวแถวที่ 2 ดีกว่านะคะ อยากจะรีวิวแล้วนะคะ และการพูดได้คำเดียวว่าคันนี้มันใหม่มากๆ เพราะว่าทุกอย่างยังห่อพลาสติกอยู่เลยลูกค้า belt ไฟนะคะ ทุกอย่างจริงๆนะคะ การใช้งานนี่คือแบบว่าน้อยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ และแถวที่2นะคะ การบอกเลยนะคะว่าสามารถหมุนได้ 180 องศานั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่บอกเอ้ยอยากจะใช้งานฮุนไดนะคะ แล้วก็หมุนไปเพื่อที่จะนอนหรือไว้คาร์ซีทหรือไว้อะไรสามารถทำได้เลยนะคะ และทำได้ง่าย ๆนะคะ นี่เดี๋ยวการทำให้ดูเลยนะคะ นี่เราสามารถที่จะ ทำอันนี้นะคะเบาะตรงกลางนี่ให้มันในนี้ไปนะคะ พับไปแล้วเราก็หมุนเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าใช้งานได้ง่ายมากๆลูกค้านะคะเบาะนี่คือการว่าแทบไม่เคยหมุนแน่เลยนะคะ แน่นมากๆ และเวลาที่เราจะขึ้นนั่งก็ง่ายแค่นี้เอง แล้วการต้องบอกเลยนะคะ ว่าคันนี้มันใหม่มากรางทั้งหมดเนี่ยนะคะพลาสติกสีฟ้านี่คือยังอยู่อยู่เลยลูกค้า นี่ยังอยู่ทุกรางเลยนะคะ บอกเลยว่ามันใหม่มากแล้วพรมเข้ารูปนะคะของฮุนไดนะคะที่ปูนี่คือค่อนข้างใหม่เลยนะคะ และที่การบอกว่าเบาะเนี่ยมันใหม่ <laughs> เพราะว่ามันมีพลาสติกทั้งหมดเลยลูกค้านะคะ เนี่ยพลาสติกตรง belt ตรงอะไรแล้วเบาะ ไม่มีรอยอะไรเลยอ่ะเบาะใหม่มากและการว่าเบาะเนี่ยไม่มีใครเคยนั่งแน่ๆเลยนะคะ แถวสุดท้ายแถวอะไรเหมือนกันใหม่มากๆนะคะ และการบอกอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือแอร์นะคะ ไม่ร้อนแน่นอนเพราะว่าจะมีแอร์ทั้งหมดนี่คือ 3 ช่องที่ลูกค้าเห็น 2 ฝั่งคือ 6 ช่องเลยนะคะฮุนไดนะคะ เป็นรถที่แอร์นี่คือเย็นเฉียบอยู่แล้วนะคะ และคันนี้แอร์เย็นมากๆ และที่การบอกว่าพลาสติกยังห่อเนี่ยลูกค้าดูไฟเลยเห็นไหมคะพลาสติกคือยังห่อทั้งหมดเลยอะ่ะคืออันเนี้ยไม่ใหม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะลูกค้าและอย่างหนึ่งนะคะนี่ ทีวีเพดาน การต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นรุ่นวิทยุนะคะ แต่อันนี้คือแต่งเพิ่มใส่จอหน้าแล้วก็ใส่จอเพดานนั่นเองนะคะ เราสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่จอใหญ่บิ๊กเบิ้มมากๆนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ เราจะดูให้เหมือนข้างหน้าก็ได้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ การบอกได้คำเดียวว่าลูกค้าต้องไวนะคะ เพราะมันสภาพป้ายแดงจริงๆนะคะ สวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอก และสำหรับลูกค้าที่หารถรุ่นนี้อยู่หรือว่ารถตู้นะคะ การบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากๆสำหรับฮุนไดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปแต่ง VIP นะคะ หรือลูกค้าจะเอาถอดเบาะทั้งหมดไว้ของก็ได้ หรือนั่งทั้ง 11 ที่นั่งไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัวนะคะ มันตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันจริงๆนะคะ นี่เบาะก็สามารถหมุนได้ 180 องศานะคะ ไม่ตอบโจทย์ได้ยังไงนะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า คันนี้การพูดได้คำเดียวว่ามันใหม่ทุกอย่างจริงนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่คือฝากระโปรงหน้านะคะ การไล่ให้ดูเลย ตัวน็อตไม่มีไขนะคะ เดิมๆต้องเป็นแบบนี้ สีภายในต้องด้านกับสีภายนอกนะคะ ตัววงกลมนะคะ สัญลักษณ์อะไรต้องไม่เบี้ยวนะคะ เดิมๆเลยนี่ สภาพสวยๆนะคะ อย่างคันนี้การจะรับประกันเลยว่าไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูล เป็นรถบ้าน 100% นะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง A2 แล้วด้วยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซี 175 แรงม้า เครื่อง A2 แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาปิดก็ง่ายนะคะ แน่ ง่ายมากนะคะ เพราะว่าฝากระโปรงเขาเล็กนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง การบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ต้องสวยถูกใจลูกค้าหลายๆท่านแน่นอน แต่จะมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ และลูกค้าเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้เป็นเจ้าของคันนี้นะคะ การบอกเลยว่ามันคุ้มค่าแก่การรอคอย แก่การ ที่จะซื้อคันนี้มากๆนะคะ และที่สำคัญการจะรับประกันเลยว่าคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มีเล่มโอนได้ 100% แล้วเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดง แล้วก็อย่างหนึ่งที่การพูดเมื่อกี้ขอย้ำเลยว่าเป็นรถบ้าน 100% นะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจการบอกเลยว่าง่ายมากๆ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือว่า TikTok นะคะ หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้นะคะ หรือลูกค้าบอกว่าคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่นี่ว่าสวยถูกใจอย่างที่คุณการรีวิวหรือเปล่าการบอกเลยเข้ามาเลยนะคะ และร้านการนะคะ จะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆ ร้านนะคะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิด หรือลูกค้านะคะจะตาม Google Map มาก็ได้นะคะ search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือ 2 ภาษาไทยนะคะ ปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะคะ และก่อนที่เราจะส่งรถนะคะ เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่า ลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามกันด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้รถสวยไมล์น้อยของจริงเข้ามาดูได้เลยการการันตีให้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ